อาจจะเป็น ช่วงเวลานะครับที่ราคาของ Bitcoin ขึ้นครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจาก Bitcoin นะครับ ก็นักขุดเนี่ย เริ่มหันมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ล่าสุด 52.2% แล้ว รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับวันนี้เรามารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีกันอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเราได้จั่วหัวนะว่า ราคา Bitcoin อาจจะขึ้นครั้งใหญ่ ถ้าเกิดมันไม่ติดปัญหาหรือไม่ติดข่าวอะไรนะครับ อย่างที่เรา เคยบอกกันไว้ ใน หลายๆคลิปแล้ว ฉะนั้น นักขุด Bitcoin เริ่มหันมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ล่าสุด 52.2% แล้ว อันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรนะครับ คือว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกอย่างหนึ่งนะว่า เขาจะใช้ Bitcoin เนี่ย ต่อเมื่อ นักขุดในประเทศอเมริกานะครับ สามารถใช้พลังงานสะอาด ถึง 52 หรือ 50% ขึ้นไป เขาจึงจะใช้ Bitcoin มาเป็นเงินสกุลที่ใช้ซื้อสินค้าในบริษัทครับ ฉะนั้น ในเนื้อข่าวมันเป็นยังไงบ้างนะครับ และอีลอน มัสก์ทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสรุป ท้ายคลิปกันอีกที อันนี้เขาบอกอย่างนี้นะครับว่าสภาการขุด Bitcoin เนี่ย เป็นองค์กรที่สร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างการใช้พลังงานหมุนเวียนในอุตสาหกรรมการขุด Bitcoin ซึ่งเริ่มมาจากการตอบสนองคำวิพากษ์วิจารณ์ของอีลอน มัสก์ที่เกี่ยวกับผลกระทบของสิ่งแวดล้อม และได้ประกาศยกเลิกการชำระ Bitcoin นะครับ ซึ่งอีลอน มัสก์ได้เปิดเผยว่าเขาจะกลับมา ชำระด้วย Bitcoin ใหม่เมื่ออุตสาหกรรมการขุดพลังงานสะอาดมากกว่า 50% เมื่อเร็วๆนี้นะครับ สภาการขุด Bitcoin นะครับ ได้มีการเปิดรายงานบทสรุปเกี่ยวกับการขุดฉบับแรก โดยรายงานนะครับ ดังกล่าวเนี่ยอธิบายว่าอุตสาหกรรมมีการใช้พลังงานสะอาดเพิ่มมากกว่า 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ 52.2% นะครับ ระหว่างไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 2 ของปี 2021 พร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายขึ้น 15% นะครับ วัดผลเป็น PS ทับ MW ถ้าใครมีความรู้หน่วยการวัดตรงนี้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ นอกจากนี้ยังเปิดเผยนะครับ 67.6% เนี่ย ของพลังงานทั้งหมดที่สมาชิกสภาในการขุด Bitcoin เนี่ยมาจากแหล่งพลังงานที่ยั่งยืน ซึ่งรับประกันได้ว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม น้อยกว่าอุตสาหกรรมการขุดในประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าถ่านหินนั่นเอง รายงานดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบสิ่งแวดล้อมของการขุด Bitcoin กำลังเป็นเรื่องถูกประเมินค่าและให้ความสำคัญมากเกินไป ตัวอย่างเช่นเครือข่ายทั้งหมดที่ใช้พลังงาน 0.007% ของพลังงานทั้งหมดที่ใช้อยู่บนโลก และ 56% คือการขุด Bitcoin ทั่วโลกในการใช้พลังงานสะอาดแบบยั่งยืน อย่างไรก็ตาม มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับ ความสมเหตุสมผล ของรายงานดังกล่าว เนื่องจากรายงานของสภาการขุดฉบับนี้ได้มาจากการรวบรวมข้อมูลในการสำรวจ ด้วยคำถาม 3 ข้อและใช้ข้อมูลเอกสารการวิจัยแหล่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ซึ่งไม่ทราบขนาดของกลุ่มตัวอย่างรวมถึงขอบเขตของความผิดพลาด แลรี่ คาร์มาร์คนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย The Block Kermark นะครับ ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย ยังได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นการอพยพของนักขุดในจีนในปัจจุบัน ว่ายังไม่มีใครรู้สัดส่วนการใช้พลังงาน จะเป็นอย่างไรจนกว่า จะ มีแรงขุด หรือว่าจะมีการอพยพ สำเร็จแล้วและสามารถตั้งถิ่นฐานและกำลัง ในการขุดกลับมานะครับ ฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้มีการเตือน หากนักขุดชาวจีนที่อพยพไปประเทศที่มีพลังงานพึ่งพานะครับ ที่ก่อให้เกิดมลพิษ การอพยพดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลต่อการออกเป็นมลพิษนะครับ โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของอุตสาหกรรมจริงๆเลย ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นข้อสรุปสำหรับในวันนี้ ว่า ยังไม่ขึ้น นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการใช้ พลังงานเกิน 50% แล้ว แต่ว่าการรวบรวมผลของการสำรวจไม่น่าเชื่อถือนะครับ รวมถึงว่า ยังติดเรื่องของ การที่ คนที่อพยพจากประเทศจีนนะครับ ไปคาซัคสถานไปอะไรพวกนี้นะครับ ไปอเมริกาหรือว่าไปที่ อิหร่าน ยังไม่มีการพิสูจน์นะครับ ว่า ใช้พลังงานสะอาด แต่ว่าอีลอน มัสก์ก็บอกนะครับว่า เขาเนี่ย จะรับพลังงานสะอาดนะ ถ้ามันมีการใช้พลังงานสะอาดถึง 50% ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็ ต้องไปลุ้นกันต่อไปนะครับว่า อีลอน มัสก์จะ เต้าข่าวนี้หรือเปล่า หรือตามข่าวนี้ หรือตอบสนองต่อข่าวนี้ยังไง เพราะว่าเรื่องของ Bitcoin เราก็รู้นะครับ มันมีวาฬอยู่ ฉะนั้น วาฬก็ต้องเป็นตัวกำหนดข่าวด้วยนะครับว่าจะมีการซื้อขายเมื่อไหร่อย่างไรที่ไหน ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอ่านข่าวนี้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ฝันนะครับ อาจจะไม่เป็นตามที่ฝันละ และถ้าข่าวนี้ออกมาและมันเป็นจริง คือวาฬตั้งใจที่จะทุบราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 28,000 นะครับ ถึง 41,000 ตลอดจนปลายปีนี้ ฉะนั้นข่าวนี้นะครับ เรื่องพลังงานสะอาดยังไม่ปลดล็อกนะครับ แต่ผมเชื่อแหละ ถ้าเวลาที่เหมาะสมนะอีลอน มัสก์เนี่ย จะออกมาประกาศข่าวนะครับ ว่าเขารับเงินสกุล Bitcoin นะครับ ในการชำระเงินของเทสลานะครับ ในบริษัทเทสลาซึ่งอันนี้ต้องติดตามกันต่อไป แต่ผมเชื่อว่าพลังงานสะอาดจะเป็น key หลักเลยนะครับ และก็เรื่องของการขุดด้วยนะครับกำลังการขุดที่กลับมานะครับฉะนั้น2เมนหลักนะครับ คือพลังงานสะอาดและพลังงานการขุด ซึ่งวันนี้นะครับเป็นข่าวพลังงานสะอาดมันก็จริง แต่การรวบรวมยังไม่พอ รอให้มันรวบรวมพอก่อน แล้วมันขึ้นแน่นะครับ ขึ้นแน่นอน รวมถึงการขุดกำลังการขุดจะกลับมา ฉะนั้นผมขอสรุปข่าวอย่างนี้นะครับว่าถ้าในกรณีที่ราคา Bitcoin จะกลับขึ้นมาอีกเนี่ยสองข่าวนี้จะต้องไปทางเดียวกันนะครับ คือเรื่องของการขุดนะครับ จะต้องมีเปอร์เซ็นต์ที่กลับมาแล้ว และก็ของพลังงานสะอาด ฉะนั้นข่าวไหนจะทำให้ราคา Bitcoin up จาก 40,000 ก่อน คือการขุดนะครับ ฉะนั้นถ้าการขุดเนี่ยกำลังการขุดของ Bitcoin เข้าที่เมื่อไหร่นะครับ คราวนี้บทบาทต่อไปคือพลังงานสะอาดนะครับ ข่าวน่าจะเล่นอยู่ประมาณนี้2อย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็ราคาก็น่าจะเล่นอยู่แค่2อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ยกเว้นจะมีตัวแปรอื่นขึ้นนะครับ ก็ข่าวมันจะค่อยๆเปิดเผยมานะครับ ว่าข่าวเนี่ยต้องการเล่นอะไรนะครับ ต่อราคาเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูกันในระยะยาว ก็เรามีกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่ม Cryptocurrency Community ใครที่ชอบเทรด Bitcoin นะครับ โดยเฉพาะ 6 เหรียญหลัก เราจะมีการสรุปตอนเช้าให้สม่ำเสมอเลยนะ ไม่ว่าจะ XRP Binance นะครับ Bitcoin Ethereum ADA อย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ Ethereum นะครับ จะสรุปให้หมด Dogecoin นะครับ สรุปให้หมดเลย ทั้ง 6 เหรียญเนี้ย ก็ เข้าไปได้นะครับ ก็จะมี เรื่องของ การเข้าซื้อเข้าขายให้รายวันเลยนะครับ สบายนะครับ เข้าไปก็ไปดูได้นะครับ ใครอยากเทรดระยะสั้นอยากเล่นระยะสั้น ผมว่าคุ้มนะครับ แล้วฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรนะครับ และก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มได้นะครับ เพิ่มเติมความรู้ได้ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกันนะครับ เราก็จะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ก็ฝากช่องของเราไว้ด้วย เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ถ้าเกิดไม่เจอนะครับ ใต้โพสต์นี้เข้ามาทักเราช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้ เพราะเราจะมีการส่งลิงก์ไปให้กับท่านนะครับ แล้วก็ติดต่อท่านจนกว่าท่านจะสามารถเข้ามาในกลุ่มได้ นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ